ซึ่งวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลก็มีความเคลื่อนไหวจากฟากฝั่งรัฐบาลค่ะหลังจากที่นายชวลิตทองด้วงหรือแป้งนาโหนดนั้นได้ส่งหนังสือ7ข้อร้องเรียนขอความเป็นธรรมมายังนายกรัฐมนตรีนะคะเราจะไปติดตามจากคุณดาวีชัยคีรีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะคุณดาวีคะ
ค่ะคุณพึ่งนภาคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้แป้งนาโนได้อัดคลิปวิดีโอออกมา2คลิปนะคะมีการประเมินว่าคลิปที่3อาจจะออกมาเร็วๆนี้พร้อมๆกับมีการประเมินว่าจะมีการมอบตัวด้วยค่ะหลังจากเรื่องร้องเรียนนั้นส่งถึงมือรัฐบาล7ข้อร้องเรียนที่นายชวลิตทองด้วงหรือแป้งนาโนดเขียนจดหมายด้วยลายมือส่งถึงนายกรัฐมนตรีรวมถึงนายสมศักดิ์เทพสุทินและว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีทั้งประเด็นที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการประกันตัวนะคะแล้วก็เรื่องที่อ้างว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์ 500,000 บาทจากเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวกับการสั่งคดีซึ่งว่าที่ร้อยตรีธนกิจระบุว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปตรวจสอบและก็เตรียมที่จะนำข้อเรียกร้องของแป้งนาโนดยื่นให้3หน่วยงานค่ะซึ่งประกอบด้วยกระทรวงยุติธรรมอัยการสูงสุดและตำรวจนะคะเพื่อตรวจสอบถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องพร้อมยืนยันว่าไม่ได้พูดคุยโดยตรงกับแป้งนาโนดแต่ได้รายละเอียดผ่านทางทนายความและไม่ทราบว่าทนายความนั้นสื่อสารโดยตรงกับแป้งนาโนดหรือไม่อย่างไรทั้งนี้ขอให้แยกกันค่ะระหว่างเรื่องของความยุติธรรมที่เรียกร้องกับกรณีมอบตัวหลังหลบหนีการคุมขังและคาดว่ามีโอกาสที่จะมีคลิปที่3ออกมาอีกนะคะและ 4-5 วันนี้ก็อาจจะมีการมอบตัวเชื่อว่าแป้งนาโนดนั้นน่าจะอยู่ภายในประเทศไทยค่ะ
ผมไม่ทราบว่าแป้งบอกกับทนายความโดยตรงหรือไม่แต่เท่าที่ได้ยินจากทนายความเองทนายความบอกว่ามี คนอีกคนหนึ่งที่เป็นคนส่งสารผ่านมายังทนายความนะครับซึ่งทนายความชัชวาลเนี่ยนะครับขออนุญาตที่ได้เอ่ยนามเพราะว่าทนายความเองเนี่ยเป็นคนทำคดีแป้งทั้งหมดนะครับคนนี้เป็นคนที่ ทนายแป้งเองเนี่ย โทษทีเสียแป้งเองเนี่ยนะครับ เรียกทนาย ชัชวาลเนี่ยว่าอาจารย์อยู่เสมอนะครับก็แสดงถึงความใกล้ชิดที่ มีความคุ้นเคยและไว้ใจนะครับจนเป็นที่มาของการที่จะยื่นเรื่องมาที่ผมนะครับเพื่อให้ผมเนี่ยได้ดำเนินการในส่วนร้องขอความเป็นธรรม
นายธนว่าที่ร้อยตรีธนกิจยืนยันนะคะว่าการที่แป้งนาโนดออกมาเรียกร้องหรือว่าร้องเรียนนั้นเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมที่ไม่ใช่เป็นปัญหาที่ต้นน้ำแต่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติตัวต่อผู้ต้องหาในเรือนจำมากกว่าซึ่งเป็นเรื่องปลายน้ำค่ะส่วนที่มีคนกลุ่มหนึ่งทำตัวเป็น FC ของแป้งนาโนดนั้นว่าที่ร้อยตรีธนกิจบอกว่าต้องใช้วิจารณญาณแยกกันว่าการเรียกร้องความยุติธรรมเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่พฤติกรรมหลบหนีนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องค่ะ3หน่วยงานที่ว่าที่ร้อยตรีธนกิจบอกว่าจะไปส่งเรื่องนะคะทั้งตำรวจอัยการและกระทรวงการยุติธรรมนั้นวันพรุ่งนี้จะเดินสายไปทั้ง3หน่วยงานเลยนะคะคุณพึ่งนภา
ขอบคุณคุณดาวีค่ะ